มากินอาหารเช้ากันค่ะ อืม มาทานอาหารเช้ากันค่ะนี่เป็นขนมปังแข็งนะคะเนี่ยแข็งประมาณเนี้ย อืม กรอบฟันหักเลย อืม กินแทนขนมปังนุ่มนะคะนุ่นรสแต่ก็ไม่ได้ลดทุกอย่างก็กินยังกินอยู่แต่จากขนมปังนุ่มๆอาจจะกินเดือนละครั้งสองครั้งแล้วมาหันมากินในพวกนี้ไอ้พวกนี้ไฟเบอร์เขาเยอะค่ะ ลดปริมาณลงเฉยๆไม่ใช่ว่าลดแบบคุกพาไปฮะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่แผ่น อืม อืมอร่อย ซีรีส์วิ่งหมดแหละ อันที่ป้ายก็มีหลายแบบนะคะบางคนก็ป้าย ชีสบางคนก็เออเขาเรียกอะไร ป้ายแบบนี้ก็อร่อย อืม มาทานอาหารเช้ากันค่ะมีคนไม่มีแบบบ้าง อะไรของหนู อะไรคะน้ำบอกมาสิอะไร อะไรได้กินแล้วพอแล้วอืม ได้กินแล้ว ตั้นนั่นเน่ทำตาป๊อปแป๊วป๊อปแป๊วป๊อปแป๊วเราอะแบ๊วนะเราอะฮะแบ๊วหลอกแดกเลยเลยนะลูก หลอกแดกเลยอืมน้ำลายไหล อะไร อืมอร่อย อืม กินกาแฟตอนเช้าค่ะ อืม อืม มันมีหลากหลายแบบนะแบบเนี้ย เดี๋ยว มันมีหลายแบบนะคะแต่ว่า อืมมีแบบแป้ง แป้งแบบนี้เลยก็มีมีให้เลือกค่ะ อันนี้กินกินแบบคล้ายๆกับ เน้นไฟเบอร์เยอะหน่อยแค่นั้นเองถ้าจะให้อร่อยนะทุกคนนุ่นแนะนำลองเข้าเข้าหม้ออบลมร้อน สักนาทีนึงอะค่ะสไปสักร้อยแปดสิบนาที นาทีสองนาทีแต่หนึ่งนาทีบางทีค่ะไฟร้อยแปดสิบมันจะอุ่นๆร้อนๆอร่อยอืม กินกับอะไรก็อร่อย เนี่ยนี่ครับเป็นไงเนี่ย อันนี้เดี๋ยวต่อไปนุ่นจะลดนะคะ ไอตัวตัวทาอาจจะเป็นตัวตัวอื่นแทนนะคะที่แบบทำเองอันนี้คือนุ่นซื้อเขามันเหลือนุ่นก็เลยอ่ะของเก่าเหลือนุ่นก็เลยกินให้หมดก่อน อืมอืมอร่อย อืมอืมไข่มาลูก ทำไม ทำไม ชอบหรอก